ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับเราก็ยังอยู่กับคุณแม่บุญเรือนนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม่ชีบุญเรือนนะฮะแต่ขออนุญาตเรียกคุณแม่บุญเรือน
ค่ะแนะนำแฟนๆรายการด้วยนะคะที่เช่าบูชาวัตถุมงคลคุณแม่ไปนะคะให้เรียกว่าคุณแม่บุญเรือนนะคะเพราะว่าคือท่านเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าคุณแม่เนี่ยใจดีมากนะคะคือเท่าที่ยี่หวาศึกษาประวัติมาเนี่ย
นะครับผมบุญเติม ครับผม ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
ท่านเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกคนว่าแม่หมอ
ครับ
เพราะว่าท่านเนี่ยจะรักษาก็คือว่าท่านจะรักษาเกี่ยวกับอาการต่างๆเนี่ยหายดีทีเดียว
ครับ ครับ ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่าด้วยความเมตตาของท่านเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าลูกศิษย์หรือว่าคนที่นับถือเนี่ยก็จะเรียกคุณแม่บุญเรือนนะคะเพื่อเรียกได้ว่าเหมือนกับนับถือท่านเป็นแม่อีกหนึ่งคน
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะนะคะทีนี้ก็พูดถึงวัตถุมงคลนะคะที่เราให้เช่าบูชาก็อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวหยวบอกวัตถุมงคลก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็คือว่าจะมีเป็นอย่างพระพุทโธน้อยนะคะพระพุทโธน้อยเนี่ยก็คือว่าจะมีสามสีอ่าอันนี้อ่าอันนี้เรื่องความแตกต่างก่อนพี่กบอ่า
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผมนะฮะ
ค่ะ
องค์ซ้ายมือหรือว่าขวามือคุณอ่าซ้ายมือที่ด้านหน้าจอคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นของปีสองสี่เก้าเจ็ด
อ๋ออันนี้คือเป็นเป็นพระพุทโธที่ในยุคนู้นเลยเมื่อหลาย
นะครับ ใช่ครับ ครับผม ฮะ
สิบปีที่ผ่านมา
นะครับผมนะแล้วก็องค์นี้ก็องค์ขวามือนี่ก็จะเป็นย้อนยุคก็คือพุทโธของทางวัดสารนาถนี่แหละครับ
ค่ะ อ่าที่เปิดให้คุณผู้ชมได้สามารถเช่าบูชากันได้ในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะด้านหลังฝังด้วยตะกรุดเงินแท้
นะฮะ ครับ ฮะ ครับผม ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยนำภาพมาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้รับชมกันถึงความเอ่อเรียกได้ว่าใกล้เคียง
ครับผม ละไม้คล้ายคลึงมากนะฮะ
และสวยงาม
ครับ
นะคะเพราะว่าอย่างอันนี้ก็คือว่าจะเป็นพระเนื้อว่านนะคะถ้าตามที่เรารู้จักกัน
ครับ เพราะจริงๆจะทำให้ทรงคล้ายกันเลยก็ดูเดี๋ยวจะหาว่าทำปลอมไป
ค่ะ อ่าเพราะว่า
นะฮะถ้าทำทรงคล้ายกันเลยนี่นะดูไม่ออกเลยนะฮะเพราะพิมพ์คล้ายใกล้เคียงกันเลย
เพราะพระ อ่าเพราะพระคุณแม่เนี่ยมีปลอมออกมาแล้วอ่าซึ่งเยอะด้วยนะคะซึ่งถ้าทำออกมาใกล้มากที่สุดเนี่ยจะกลายเป็นของปลอมไปซะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือว่าอันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นพระพุทโธน้อย
ครับผม ครับ ครับผม ใช่ครับ
ย้อนยุคนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าเอ่อเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ที่ฮิตและก็นิยมนะคะของคุณแม่บุญเรือน
ครับผม ครับผมเป็นพิมพ์จัมโบ้นะฮะถ้าพิมพ์นี้ถ้าเช่าบูชาต้องมีเป็นหลักแสน
อ
สภาพสืภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะ
ม ค่ะ
นะครับ
นะคะแต่คุณผู้ชมนะคะไม่ต้องเขาเรียกว่าเสียใจเพราะว่าบางท่านบอกว่าโอ้โหตายแล้วอยากจะได้ทันคุณแม่
ครับผม
วัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะพิเศษ
ครับผม
นะคะได้รับมวลสารเป็นพระพุทโธของคุณแม่เลยนะคะเรามีภาพยืนยันมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะ
ครับ ครับผมฮะ ครับผม
ท่านเจ้าคุณพระปริยัติโมรีนะคะท่านเจ้าคณะจังหวัดระยองเจ้าอาวาสวัดสารนาถนะคะท่านได้เมตตา
ครับผม ครับผม ครับได้มอบมาให้นะครับ
นะคะ มอบมวลสารมานะคะไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะคะพระ พระปริยัติโมรีนะคะท่านท่านไม่ค่อยชอบให้สัมภาษณ์หรือถ่ายรูปนะคะเพราะว่าท่านเป็นพระที่สมถะ
ครับ นี่เป็นครั้งแรกนะที่ท่านให้ถ่ายรูปเพราะจริงๆท่านจะเป็นพระ
คุณผู้ชมลองเสิร์ชหาในเน็ตนี่ว่าหาภาพท่านไม่เจอเอางี้ดีกว่า
ท่านจะถ้าไปที่วัดจะเจอท่านอยู่ที่คุมดูงานก่อสร้าง
ดูงานก่อสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงโรงเรียนท่านลุยงานเองหมดนะคะ
น่ารักมากนะฮะดูเหมือนพระลูกวัดแต่เป็นเจ้าคณะจังหวัดนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเจ้าคณะเจ้าคณะจังหวัดระยอง
นะครับ
นะคะแล้วหาภาพไม่ได้เลยจริงๆ
นี่ท่านได้มอบกระเบื้องนะฮะกระเบื้องนี่จะที่กระเบื้องเนี่ยจะเขียนว่าวัดสารนาถสองสี่เก้าเจ็ดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งเป็นกระเบื้องเก่าที่ตั้งสมัยคุณแม่เลยนะฮะนี่นะครับนะฮะจะเขียนว่าสองสี่เก้าเจ็ดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เนี่ยนะคะ ค่ะก็คือว่าเป็นกระเบื้องตอนที่เขาบูรณะโบสถ์
ครับผม
นะคะที่ว่าตอนคุณแม่มาสมโภชนะคะสมโภชโบสถ์เนี่ยก็คือว่าทำโบสถ์ใหม่ให้สวยงามนะคะก็คือรื้อหลังคาโบสถ์ลงมานะคะแล้วก็ได้มอบมาเป็นมวลสารของวัตถุมงคลรุ่นนี้
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับตอนแรกบอกไม่กล้าไม่กล้ามาบดครับ
ค่ะ
นะฮะท่านเจ้าคุณบอกไม่เป็นไรเราอนุญาตแล้วบดได้เพราะเราขอแล้ว
ค่ะ ค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีเอ่อเรดิโอพลอยอ่าเขา
พลอยและทรายเสกแล้วก็ทรายทอง
ทรายทองเสกนะคะคุณผู้ชมอันนี้สำคัญเดี๋ยวโอกาสหน้าจะนำมาให้เห็นอ๋อจะมีอีกภาพนึงที่เห็นเป็นทรายทองเสกเลยจะสวยงามมาก
ครับ ครับ นะฮะ
อ่ะอันนี้จะมีกระเบื้องนะคะทรายทองเสกแล้วก็
ผงเก่า
ผงเก่าอ่าอันนี้นะคะทรายทองเสก อ่ะคุณผู้ชมสังเกตนะคะสีจะเป็นเหมือนสีทอง
นะครับ เหมือนเหมือนจริงๆนะถ้าคนทำทองจะรู้นะฮะเวลาทองเวลามาคั่วนะฮะตอนหลอมเสร็จแล้วมาคั่วจะเป็นแบบนี้ฮะเป็นคล้ายๆโอวัลตินก่อน
ค่ะ ค่ะ อื
นะฮะแล้วก็มาเป่าถึงจะเป็นแท่ง
ม ค่ะ
นะฮะ
นะคะอันนี้เป็นทรายทองเสกซึ่ง
ครับผม
ของของทางวัดสารนาถนะคะเพราะว่าที่วัดสารนาถเนี่ยตอนที่เขาเรียกว่าคุณแม่นั่ง
ครับ
นิโรธกรรม
ครับผม
นะคะก็ตรงบริเวณที่ท่านนั่งเนี่ยเป็นทรายทองเสกเป็นเป็นทรายที่นั่งเนี่ยเป็นสีทอง
ครับ ฮะ ครับผม
มีที่เดียวของประเทศเลย
ครับ
ค่ะ
นี่พระอาจารย์เขียวนะฮะหรือหลวงพี่เขียวนะท่านได้มอบมาให้เป็นกระเบื้องบด
ค่ะ
นะฮะแล้วท่านก็บอกท่านบดไว้ท่านท่านเจ้าคุณสั่งให้ไปบดท่านก็บดไปสักเยอะเลยนะฮะแล้วท่านก็เอามาให้ด้วย
ค่ะ อืมอันนี้คือผงกระเบื้องที่บดเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้สำคัญคุณผู้ชม
ใช่ครับ โอ้โหนี่ท่านเจ้าคุณบอกเก็บไว้ห่วงมากเลยเป็นพระเก่าเก็บเป็นพระหักพระเกลือสึกหลอของทางอาของคุณ
ของคุณแม่
คุณแม่นะฮะ
ค่ะอันนี้คือพระพุทโธในยุคที่ทันคุณแม่นะคะคุณผู้ชมท่านท่านเจ้าคุณได้เมตตานะคะนำมาผสมเป็นมวลสาร
ครับ เปิดหีบให้เลยฮะ
<laughs> ค่ะเป็นมวลสารของ
ท่านน่าท่านน่ารักมากเมตตาใจดีมาก
พระพุทโธรุ่นนี้
ๆครับ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกที่บอกคุณผู้ชมเลยว่าไม่ต้องเสียใจว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มีโอกาสได้ห้อยพระพุทโธทันคุณแม่อ่านี่ได้มวลสาร
ครับ แล้วก็ได้อ่าองค์นี้น่าจะตั้งสมัยสองสี่กว่านะฮะเป็นพระเนื้อปูนนะฮะ
นะคะ ค่ะ
ท่านก็ได้มอบมาแต่ว่าท่านบอกว่ามีส่วนหนึ่งที่ท่านบดแล้ว
ค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่กล้าไปบดผมเลยขออนุญาตเก็บเอาไว้
ค่ะ ขอบูชาเองว่างั้นเถอะ
นะฮะเพราะว่าหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับหลวงปู่อ่าหลวงปู่โต
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อโตวัดบ่อทอง
ค่ะ
หลวงปู่ค่ำวัดบางว่าเกจิดังๆแถบนั้นปลุกเสกหมดเลย
อืม เกจิดังในยุคนั้น
ครับผมนะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้พี่กบก็ได้เลยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณมาเป็นบูชาไว้ที่บ้าน
ครับ และท่านก็เอามวลสารตรงนี้มาให้ด้วยนะฮะ
ค่ะนะคะ อย่างที่บอกไปเลยว่า วัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมที่วัดสารนาถเนี่ยอย่างที่หวาแจ้งไปว่าไม่ต้องเสียใจนะคะคุณผู้ชมสามารถเช่าจองได้เนี่ยเป็นพระพุทโธน้อย
ครับ ครับผม
แล้วที่สำคัญเลยราคาถูกมากๆมวลสารที่ได้รับมานะคะผสมในวัตถุมงคลรุ่นนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ และที่ชัดเจนคือโค้ดเนี่ยไม่ได้โค้ดยิงเลเซอร์เป็นโค้ดกดมือ
นะคะ ค่ะ ค่ะก็คือที่คุณผู้ชมสังเกตพระนะคะองค์กลางจะมีโค้ดและหมายเลขอยู่ตรงที่ใต้
นะครับ
ด้านใต้ฐาน
ครับโค้ดถ้าโค้ดจะอยู่ขวามือมือท่านที่วางวางที่หน้าตักนะฮะโค้ดจะอยู่ข้างๆมือนะฮะข้างหน้าตัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ด้านซ้ายมือของผู้ชมนะครับ
ค่ะองค์กลางนะคุณผู้ชมดูองค์กลางใช่ไหมคะ
อันแม่องค์องค์ริมครับองค์ริมนะฮะโค้ดอยู่องค์ริมนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วแล้วตัวเลข
ครับ ตัวเลขอยู่องค์กลางนะฮะอยู่ใต้เขาเรียกใต้ใต้องค์พระนะฮะ
องค์กลาง อืมนะคะแล้วด้านหลังฝังด้วยตะกรุดเงินแท้
ครับผม
นะคะเป็นเนื้อเงินแท้นะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งดอก
ครับผม
แล้วที่สำคัญเลยคือราคาถูกมากๆสองร้อยบาทเท่านั้น
ครับ เหมาะสำหรับเศรษฐกิจอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะมีให้เลือกด้วยกันสามสีนะคะไม่ว่าจะเป็นเขียวเหนียวซับนะคะหรือว่าสีขาวนะคะสีขาวเดี๋ยวยี่ว่าหาข้อมูลก่อนนะ
ครับ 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 ครับ
สีขาวเขาเขาความหมายอะไรนะพี่กบ
นะฮะ ขาวเจ้าทรัพย์นะฮะ
ขาวเจ้าทรัพย์นั่งนั่งรับทรัพย์เอิบอิ่มอ่านะคะได้ความรู้จากพี่นัทมาเมื่อวานนี้นะคะนอกจากนั้นยังมีสีแดง
นะฮะ ครับผมนะฮะนี่ขาวเจ้าทรัพย์ ครับ
นะคะสีแดงแรงฤทธิ์พิชิตโชค
อื
นะคะมีด้วยกันทั้งหมดสามสี
ม ครับผม
นะคะสีเขียวสีขาวหรือว่าสีแดง
ครับ
นะคะคุณผู้ชมสามารถเลือกได้วันนี้มีพี่แฟนรายการโทรมาสั่งแล้วเอาครบทั้งสามสีเลย
ครับผม
สามองค์นะคะอ่า
สวยๆฮะพิมพ์จริงๆเนี่ยถ้าส่องแล้วดูแล้วเหมือนย้อนยุคออกมาเลย เหมือนแบบเอาพิมพ์แท้มาทำเลยนะเนี่ย
อืมค่ะใน
นะฮะสวยงามมากนะครับ
องค์พระ นะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะนอกจากมีพระพุทโธน้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถสั่งจองได้จะมีเป็น
ครับ
รอยองค์นะคะเป็นรอยองค์ขนาดห้อยคอนะคะเป็นรูปเหมือนพูดง่ายๆเป็นรูปเหมือนของคุณแม่บุญเรือนนะคะเป็นขนาดห้อยคอองค์เล็กๆนะคะซึ่งเป็นมีเนื้อเงินจัดสร้างหนึ่งร้อยแปดองค์นะคะ
ครับผม น้อยมาก
บูชาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับผม
นอกจากน้อยแล้วถูกมากๆด้วยนะคะหนึ่งร้อยแปดองค์เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ครับผม ครับเฮียวสินเหมาหมดแล้วมั้ง
เอ่อเฮียวสินจองไปสามแล้วอาซอดูอยู่หรือเปล่าคะอาซออนุญาตด้วยนะคะเฮียบอกว่าอาซอไม่อนุญาตนะเฮียโทรมาสั่งเยอะมาก <laughs> นะคะอาซอดูอยู่ช่วยอนุญาตด้วยอุ้ยคุณแม่รักษาดีนะอาซอนะคะแนะนำเลยก็คือว่าเนื้อเงินเนี่ยหนึ่งร้อยแปดองค์นะคะนอกจากนั้นยังมีเนื้อนวโลหะนะคะจัดสร้างแค่เก้าร้อยเอ่ออันนี้เป็นเนื้อทองชนวนเก่าอ่าเนื้อชนวนเก่าเนี่ยจัดสร้าง
ครับ ครับ
สามพัน องค์นะคะบูชาอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นอ่าถูกมากๆนะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเป็นเนื้อนวโลหะอันนี้เนื้ออะไรเนื้อทองคำอ่าเนื้อทองคำสิบเก้าองค์
ครับผม ครับ ครับ สิบเก้าองค์
นะคะ สี่หมื่นสองพัน บาท
ครับผม
นะคะสิบเก้าองค์เท่านั้นแล้วก็ยังจะมีเนื้อเปิ้ลเปิดไล่เลยค่ะเดี๋ยวหนูบอกให้ <laughs> เนาะเป็นเนื้อนวโลหะ
ครับผม อันนี้เรียกว่าโลหะนะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะคะบูชาอยู่ที่ห้าร้อยบาท
ครับผม
นะคะก็มีเนื้อแค่นี้พี่กบ
ครับผม
จะสร้างน้อยด้วยนะคะแล้วก็มีโค้ดและหมายเลขกำกับ
กระซิบบอกนิดหนึ่งสำหรับคนที่เช่าบูชาลอยองค์ไปหรือจะเป็นพระบูชาก็ดีนะฮะ
ค่ะ
รูปฝ่าเท้าของคุณแม่นะฮะเวลาขอนะฮะเพราะว่า
อ่า เวลาขอใช่
คนที่ไปวัดอาวุธเนี่ยเขาบอกผมมาที่เขาไปขอแล้วสำเร็จตลอดเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกเขาจะไปลูบฝ่าเท้าคุณแม่นะที่ฝ่าเท้าหงายใช่ไหม
ค่ะ
นะครับใต้ใต้เท้าเขาเรียก
เดี๋ยวเราให้ดูพระบูชาอ่านอกจากมีรอยองค์แล้ว
ครับผมนี่นะฮะ
อ่า อันนี้เป็นพระบูชา
เนี่ยฮะถ้าพระบูชาเนี่ยเอาไปตั้งบูชาแล้วเวลาขอคุณแม่เนี่ยคือขอตรงตรงองค์นี้ก็ได้
ค่ะ
คือคุณแม่เนี่ยท่านอธิษฐานจิตอยู่แล้วรูปเหมือนของท่านทุกทุก
ขอผ่านหน้าจอทีวีได้เลยคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะ เอาง่ายๆแต่ว่า
นะฮะ หรือไม่ถ้าได้องค์องค์ไปแล้วเนี่ยไปลูบนะฮะเท้าที่ท่านหงายเนี่ยลูบเท้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นหลายๆคนเขาบอกว่าท่านชอบให้ลูบ
อื
นะฮะ
ม ค่ะแนะนำนะคะแนะนำ
แล้วก็ขอขอท่านนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไปวัดอาวุธก็ไปลูบแล้วขอไปวัดสัมพันธวงศ์ถ้านั่งท่านก็ไปลูบนะฮะ
ค่ะ อ่าใช่ แนะนำนะคะ คุณผู้ชมที่อยู่กรุงเทพนะคะ
ครับ
สามารถไปได้สองวัด วัดสัมพันธวงศ์
ครับ
หรือว่าวัดอาวุธจะมีรูปเหมือนคุณแม่อยู่นะคะแวะไปได้เลย
ครับผม
ท่านที่อยู่ใกล้จังหวัดระยอง ก็แวะไปที่วัดสารนาถ
ครับ ครับ
ท่านไหนที่อยู่ไกลกว่านั้น แล้วอยากจะมีคุณแม่ไว้บูชานะคะ
ครับ
ก็สามารถเช่าจองผ่านทางรายการได้
ครับ
เป็นองค์บูชาขนาด ห้า นิ้ว จัดสร้างแค่
ครับ
หนึ่งร้อยแปด องค์เท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะ เป็นเรียกได้ว่าเนื้อโลหะเพ้นสี
ใช่ครับ
นะคะ ถือว่าถูกมากๆ องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ครับผมแล้วก็รูปนี้นะฮะปั้นได้เหมือนเพราะว่าเหมือนตอนอายุท่านหกสิบ
นะคะ ค่ะ
หกสิบกว่าๆนะฮะ
เอ่อ คือถ้ายี่หวาสังเกตเนี่ยปกติรูปเหมือนคุณแม่เนี่ยจะปั้นตอนท่านยังสาว
สี่สิบนะฮะสามสี่สิบกว่าๆนะฮะ
นะคะก็คือยังตอน อ่า อันนี้ก็คือว่าถือว่าเป็นตอนที่อายุท่านเยอะขึ้น
ครับ
นะคะ แล้วก็ยังช่วงที่แบบเหมือนกับคุณแม่รักษาคนที่แบบเยอะมาก
โอ้โหใบหน้าใจดีมากนะผมว่าหน้าแววตาในใจดีมากนะ
ๆใจดีใจดีมาก คุณผู้ชมลองศึกษาประวัติคุณแม่นะคะ เพราะว่าถ้ายี่หวาเล่าเนี่ยคือยังยังมีเรื่องให้เล่าอีกเยอะมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าท่านเนี่ยประสบการณ์หรือว่าประวัติต่างๆเนี่ยเยอะมากๆ
ครับผม
แล้วมีเอกสารและหลักฐานอ้างอิง
ครับ
นะคะ ให้ให้คุณผู้ชมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่เชื่อถือ
ก็ อาจารย์ที่เพ้นสีนะเขาก็ถามผมคุณแม่เก่งไงผมบอกลองขอดูสิครับ
ค่ะ ค่ะ
นะอาจารย์อาจารย์ท่านก็มาเพ้นสีแล้วท่านก็ขอนะ
ค่ะ
ท่านอ่าเป็นศิลปินวาดรูปด้วยแล้วเป็นศิลปินนักแต่งเพลงทำเพลงด้วยแล้วก็
ค่ะ
เป็น backup นักดนตรีด้วยพอท่านขอ
ค่ะ
อาจารย์ที่วาดเพ้นสีนะท่านก็ลองลองขอต้องช่วงนี้งานดนตรีไม่มี
ค่ะ อืมมีงานเลย
ได้เดินสายกับมาริโอน่าเนี่ยเพิ่งจะกลับมาเนี่ย
อืมค่ะ
นะฮะ นะครับเดินสายไปสิบห้าวันน่ะ
ค่ะ โอ้
นะครับ
นะคะ อย่างที่ยี่หวาแนะนำนะคะ คุณแม่เนี่ยคือวัตถุมงคลทุกอย่างหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุณผู้ชมต้องตั้งใจ
ต้องขออธิษฐาน
คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ อ่ะ ขอลองดูซิ ได้ไม่ได้ไม่รู้ คือคุณผู้ชมต้องตั้งใจนะคะ
ครับ
คืออันเนี้ย
จิตเราต้องถึงท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยหน้าท่านอย่างนี้เราต้องนึกถึงหน้าท่านให้ได้หลับตาต้องให้เห็น
อ่า ค่ะ หลับตา อ่าหลับตาแล้ว
นะลองจ้องหน้าแล้วหลับตาให้เห็นหน้าท่าน
ค่ะ และนึกนึกหน้าคุณแม่หน้าท่านจำง่ายนะคุณผู้ชมพยายามคืออาจจะไม่ได้ภายในวันนี้เนี่ย
นะครับ ครับ
ก็คือว่าให้ ให้ตั้งใจ
ครับผม
นะคะแล้วก็ลอง ลองขออธิษฐานดูนะคะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ย เอ่อ ท่านศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่กบ
ครับ
ท่านบรรลุอภิญญาหก
อืม
อ่า ซึ่งถือว่าเรียกได้ว่า เป็นเขาเรียกว่าความเหนือต่างๆเนี่ยเยอะมากอภิญญาหกมีอะไรบ้างนะคะก็คือว่ามีอิทธิวิธีก็คือว่าแสดงฤทธิ์ได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ปรากฏรู้สึกจะเบรกแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมนะฮะ
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยว
เอาไว้วันพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังนะฮะ
จะหมดเวลาเนาะไม่ใช่จะเบรกโอ้โหเดี๋ยว
ครับผม <laughs> ไวมากไวมาก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีมีแขกรับเชิญคุณนัท
ครับ เรื่องราวปาฏิหาริย์ของคุณแม่นี่มากมายนะครับนะครับผมก็มีเรื่องเล่านะครับผมได้คุยกับท่านเจ้าคุณมานะฮะ
อ่า ค่ะ
ท่านเจ้าคุณก็เล่าให้ฟังว่าสมัยเป็นเณรนะฮะนะฮะท่านคุณแม่บอกเณร
ค่ะ
อ่าฝนตกไม่เก็บผ้าท่านเจ้าคุณบอกตกอะไรแดดออกเปรี้ยงพอท่านเจ้าคุณเดินหันหลังไปสามก้าวนะฝนตกลงมาแบบ
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ลืมหูลืมตาเลยฮะ
ค่ะอ่า
เดี๋ยวมีเรื่องเล่าเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังนะฮะเดี๋ยว
ใช่อันนี้คุณแม่จะวาจาศักดิ์สิทธิ์
วาจาศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
อ่าเป็นเป็นที่เลื่องลือ
ครับผมฮะก็ยังไงก็โทรมาสั่งจองบูชาได้นะครับเพราะพระบูชานี้สร้างแค่หนึ่งร้อยแปดองค์เท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะ
ค่ะศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 นะคะ
ครับผม
สำหรับปกติเวลาเราเช่าจองวัตถุมงคลในรายการเนี่ยค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
พระบูชาก็ร้อยหนึ่งใช่ไหมคะพี่กบ
ครับร้อยเดียวครับ
ค่ะพิเศษโอ้โหพิเศษมากๆจริงๆยี่หว่าส่งอ่ะประมาณสามร้อย
สั่งสิบองค์ก็ร้อยเดียวนะฮะสิบองค์ก็ร้อยเดียว
ค่ะ
นะฮะสั่งสิบห้าองค์ยี่สิบองค์ก็ร้อยเดียวสั่งองค์เดียวก็ร้อยเดียว
อ่าค่าค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะศูนย์
นะฮะ ครับ
แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 โทรมาสั่งจองได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเพิ่งเริ่มเปิดจองนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมยังเรียกได้ว่า
ครับ ครับผม ครับ
จองตั้งแต่เนิ่นๆจะได้ไม่ไม่พลาดโอกาส
ใช่ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุก
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะครับมาจากปลายด้วยนะครับคุณพี่อ่าหลายๆท่านเลย
ค่ะ ค่ะ จะมีพี่ดาวสปนะคะพี่ปัญญาหนองจอกพี่ธรรมนูญนะคะพี่ธนสารอันนี้ว่าหากระดาษไม่เจอแล้ว
ครับผม ครับ ครับ ครับผม นะฮะ
นะคะพี่ติ๊กสุพรรณ
ครับ
คุณพี่ณรงค์นะคะพี่ชัดชัญญาชัยภูมิ
ครับ ครับพี่ธรรมนูญนะฮะนะครับผมก็ขอบคุณมากๆทุกทุกท่านที่ส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับ
ค่ะ
นะครับผมรายการเราก็ขอฝากเอาไว้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะฮะอยากจะติชมรายการก็ส่งกันเข้ามานะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามครับ
ค่ะ ค่ะยี่หวาวารุณีอุไรรุตค่ะ
ครับโชคดีมีเงินใช้นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามเซียนส่องพระ